สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง ThainetD นะครับ วันนี้มาเสริมเพิ่มจากที่ลงคลิปไปเมื่อวานนะครับ เกี่ยวกับเจ้าตัว Wazuh ตัวเนี้ยที่เป็นตัว เอ็กซ์ ดี อาร์ แบบ Open Source นะครับ ซึ่ง เมื่อวานก็โชว์ให้เห็นนะถึงเรื่องกระบวนการติดตั้งใช่ไหมครับ แล้วก็ที่พูดถึงว่ามันสามารถดูเรื่องของ vulnerability ได้ด้วย นะครับวันนี้ก็เลยมาลอง test ให้ดูนะเป็นคงเป็นวิดีโอสั้นๆนะครับ test ให้ดูว่าไอ้ vulnerability ที่มัน report มาเนี่ย เมื่อไป compare กับเครื่องมืออย่าง Nessus ที่ทำหน้าที่ vulnerability assessment ตรงๆ แล้วเนี่ยนะครับ มันเป็นยังไงบ้าง นะครับ อย่างในภาพเนี้ยนะครับ ก็คือเป็นเป็นหน้าจอนะโอ้ใหญ่ไปหน่อย เป็นหน้าจอของ Wazuh นะครับ ตอนนี้ก็คือผมก็ add เข้าไป สาม เครื่อง ตัวล่าสุดเนี่ยก็คือเป็น Windows Server นะที่อยู่ใน lab ของผมเองนะครับ เป็นตัวที่ run เอ ดี อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เวอร์ชันที่โชว์มาก็ถูกต้องนะครับ สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตัวที่เป็น Standard Edition นะครับ ก็ขั้นตอนจริงการ add ง่ายง่ายอย่างที่บอกเลยนะครับ ง่ายอย่างที่บอกเลย แล้วก็ที่ส่วนตัวที่ค่อนข้างชอบก็คือเรื่องของพวก ซี ไอ เอส เนี่ยนะครับ มันก็ detect นะครับ แล้วก็เรียกเลือก template ไป compare ให้เราได้เลย นะครับ ก็เดี๋ยว ต่อไปเดี๋ยวจะลองหาดูนะครับว่าเพราะปกติ ซี ไอ เอส เนี่ยเราไม่ได้ใช้ standard template อยู่ละนะครับ เราต้องมีการมาทำการ modify นะครับ ให้มัน custom ของมันใช่ไหมให้มันเป็นตามที่องค์กรเราใช้อะไรประมาณนี้ นะทีนี้ part ที่จะโชว์ในวิดีโอวันนี้เนี่ยนะครับ ก็คือจะเป็นจะเป็น part นะครับที่ที่ไม่ใช่ส่วนของอจอมันเล็กไปหน่อย vulnerability หายนะครับเป็นส่วนของ vulnerability นะครับที่มัน report นะครับ ซึ่งก็คือเช่นกันนะครับ พอเราเซตค่าเซตอะไรเนี่ยนะครับ ลอง run vulnerability ปุ๊บ เออ มันก็ report ให้เลยนะ ไม่ต้องสั่งสแกนนะครับ มันก็จะเอาข้อมูลไป compare อะไรให้เลย ก็โดยรวมก็โอเคนะครับ ก็คือมันมันมีการ report ว่ามี vulnerability หนึ่ง ตัวนะครับ เป็น ซี วี อี สองศูนย์สองสาม นะฮะสามหกศูนย์สี่หก นะครับ มี vulnerability หนึ่ง ตัวนะครับนี่คือข้อมูลที่มัน report นะครับ แล้วก็เนื่องจากว่ามันก็เป็นลักษณะของตัวคล้าย vulnerability assessment นะครับ เหมือน Nessus เนี่ยแหละนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือมันก็จะไม่ได้ไม่ได้แชร์คะแนนอะไรมากนะครับ แต่เราก็เราก็พอจะเห็น vulnerability ได้ใช่ไหมครับ เราเห็น vulnerability เห็นอะไรนะ มี detail ของมันนะครับ แล้วก็ rule นะที่มันใช้ detect นะครับ ทีนี้เรามามองในแง่ของตัว Nessus นะครับ Nessus Pro เนี่ยที่ใช้ในการสแกนเนี่ยนะครับ แน่นอนนะครับตัวเจ้า Wazuh เนี่ยก็คือเขาเป็น agent นะเขาเป็นลักษณะของ agent base นะแต่พอเราทำใช้ Nessus Pro เข้าไปสแกนเนี่ยจะเป็นลักษณะของ Network Base นะก็คือผมใช้เป็นการทำ Network Credential Scan นะครับ ถามว่า ตอนแรกก็เห็นก็ก็งงเหมือนกันนะคือต้องอย่าลืมอย่าอย่าคือบางทีเวลาเรา compare เรื่อง vulnerability เนี่ยเราดูเรื่องจำนวนไม่ได้ นะคือคือคือต้องเข้าใจอย่างว่าบางที แน่นอนพวก vulnerability assessment เนี่ยมันมี plug in อะไรเยอะกว่าอยู่แล้วล่ะนะครับบางทีเราอาจจะมา compare ด้วยจำนวนอาจจะดูไม่แฟร์เท่าไหร่ นะแต่ที่ผมสนใจก็คือว่า ในแรกสุดที่ผมเห็นเนี่ยนะครับก็คือจะเห็นว่ามันมีบนนี้ report vulnerability ตัวหนึ่งนะครับเป็นการตั้งค่านะ ซี วี อี สองศูนย์หนึ่งสาม สามเก้าศูนย์ศูนย์นะครับซึ่งเป็นการตั้งค่า registry บางตัวนะครับที่ไม่มีแต่ไม่ได้โชว์นะครับไอ้เจ้า vulnerability ตัวเนี้ยนะครับที่เป็นเขาบอก missing เค บี ห้าศูนย์สาม สองสองศูนย์สองนะคล้ายๆว่า เค บี หายไปตัวหนึ่ง ที่ผมสนใจคือเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ผมอัปเดตตลอดแน่นอนนะฮะคือผมผมมีการอัปเดตอยู่เรื่อยๆเนื่องจากว่ามันเป็น เอ ดี ที่ผมใช้ทำ lab อะไรประมาณนี้นะครับเพราะนั่นคือจริงๆก็ยังตอนแรกยังแปลกใจที่มี เค บี มันพลาดไปแต่ในนี้ก็คือไม่ได้ report ละ นะครับในในตัวไปไป report เรื่องการตั้งค่า registry แทนนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวอื่นก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับเรื่องเกี่ยวกับค่าไอ้พวก เอส เอส แอล อะไรที่ ผมผมใช้บางทีก็เป็น เอส เอส แอล ที่เป็นตัว default นะครับมันก็เตือน โดยรวมแล้วเนี่ยก็คือถ้าสองตัวเนี่ยมีการ report นะครับ vulnerability ที่ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็บอกว่าตัวค่า registry ค่าตั้งการตั้งค่าอันนี้คือไม่ได้ไม่ได้พูดถึงเรื่อง patch นะครับพูดถึงเรื่องการตั้งค่า registry ไม่ตรงนะไอ้เจ้า Wazuh เนี่ย report ว่า เค บี ตัวหนึ่ง missing ไปนะครับก็ตอนที่ผม verify เนี่ยนะครับอันนี้มีจริงนะครับในในแง่ของ Nessus Pro เนี่ยนะครับมันไอ้ค่า key ตัวนี้ missing จริง นะเพราะงั้นคือตัวนี้ก็ไม่ใช่ false positive นะทีนี้พอมาดูในแง่ของ Wazuh แล้วเนี่ยนะครับก็เลยไปลอง search ดูนะครับปรากฏว่าที่มัน report vulnerability ตัวเนี้ยนะครับคือจริงๆ vulnerability ตัวเนี้ยมันจะไม่ได้เกิดกับ Windows ทุกเวอร์ชัน นะครับแล้วพอดีว่าไอ้ตัว agent ที่ดูเรื่องของ vulnerability เนี่ยในเวอร์ชันที่มาโดย default เนี่ยนะมันจะไม่ได้สามารถแยกเวอร์ชันตรงนั้นได้นะครับมันก็เลยทำให้มี การ report ที่ผิดนะครับบน Wazuh เนี่ย report เป็นสรุปว่าคือเป็นเป็น false positive นะครับ ก็แต่แต่เขา patch แล้วนะครับเขา patch แล้วนะครับถ้าเกิด เพราะฉะนั้นคืออันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งเหมือนกันนะครับคืออย่างที่ผมเรียนเมื่อวานว่าเออตัวนี้มันก็ดีนะมีทุกอย่างเลยนะครับมีทั้งเรื่องของ vulnerability มีเรื่องของเอ่อ เอ็กซ์ ดี อาร์ มีเรื่องของอะไรเงี้ยนะครับแต่ก็คือ มันก็อาจจะไม่สามารถเทียบได้กับในแง่ของที่เป็น vulnerability assessment จริงๆนะครับอย่างนี้ก็เห็นชัดเจนเลยนะครับไอ้ตัวนี้ก็เป็นตัวสำคัญเหมือนกันนะนะครับเป็นการตั้งค่าบางอย่างที่เรา mitigate ปัญหาบางอย่าง แต่จริงๆก็คือมันอาจจะไม่ apply กับ environment เราแหละก็เป็นไปได้เหมือนกันนะแต่ก็คือจะเห็นว่ามันไม่เหมือนกันเลย ตัวนี้ไม่ report เลยนะก็อย่างที่คาดไว้นะครับก็คือว่าตัว vulnerability ที่อยู่บนบนบนแพลตฟอร์มพวกนี้เขาก็จะโฟกัส vulnerability ที่มันเป็น critical จริงๆนะหรือว่าเป็น vulnerability ที่อยู่บน core นะ core ที่มันมี impact สูงจริงๆนะครับเพราะนั่นคือตัวมันเองเนี่ยมันก็สามารถเห็นข้อมูล vulnerability พวกนี้ช่วยเราได้เบื้องต้นได้เหมือนกันนะแต่อาจจะยังไม่สามารถ replace ได้ทั้งหมด เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องรอเป็นลักษณะของ ongoing นะครับเวลาเครื่องมีอัปเดตมีอะไรเดี๋ยวผมคงจะ ถ้ามีจังหวะนะ Patch Tuesday เนี่ยก็จะลองเทียบไปเรื่อยๆนะครับเพราะเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ผมอัปเดตตลอดอยู่แล้วนะแล้วตอนนี้เขาก็ผมก็ลง agent เข้าไปละนะครับ มันก็น่าจะ test ได้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ ก็นี่คือเป็นเป็นสรุปโดยเบื้องต้นนะครับ เราคงเห็นความแตกต่างกันอยู่นะครับว่าความสามารถในการทำ vulnerability assessment นะครับบนที่มาอยู่บนเครื่องมือจริงๆนะครับอย่างพวกตระกูล Nessus เนี่ยนะครับกับตัวที่อยู่บนตัวพวก เอ็กซ์ ดี อาร์ ต่างๆเนี่ยก็อาจจะมีอะไรต่างกัน เพราะงั้นเราต้องเช็คให้ดีนะครับในแง่ของผู้ใช้เนี่ยเราคงต้องไปดูให้ดีว่า scope ผมพยายามหาเหมือนกันนะครับว่าในแง่ของ Wazuh เนี่ยเขาที่เขา list มาเนี่ยเขาจะ list เป็น โอ เอส นะครับเขาจะบอกว่าเขามี support โอ เอส อะไรบ้างนะแต่ไม่ได้ลง detail อะไรมากนะซึ่งแน่นอนถ้าเกิดอย่างในแง่ของ Nessus เองเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้ว เราเข้าไปในเว็บไซต์ที่ดู plugin ของเขาใช่ไหมครับ แล้วก็ search ดูได้ ก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ข้อมูลเบื้องต้นแล้วก็อาจจะพวก Open Source มันก็ดีอย่างนะ คือถ้าเกิดสมมติมันมี issue อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะมีคนอยู่บน Git เนี่ยนะเขาช่วยกันช่วยกันรีวิวช่วยกันอะไรเงี้ยนะไอเดียนี้เดี๋ยวดูซิความเร็วในการแก้ไขปัญหาเป็นยังไง มีการ report มานะครับปลายปลายปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ก็ fix ได้ในไม่กี่วันนะเนี่ยนี่ก็คือประมาณ January ก็ fix ได้ละนะครับก็คือก็ก็ไม่เร็วนะครับ ก็คือพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บ มันก็มีทั้งในแง่ของคนที่ดูแลเป็น main contributor หรือว่าเป็นลักษณะของพวกที่ดูแลก็มาช่วยกันทำนะครับ แต่ก็คือมันก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นอะไรคล้ายๆอย่างนี้ได้นะครับเพราะนั่นคือในแง่ของตัวเนี้ยเราก็คงต้องดูแลมันนิดนึงเหมือนกันนะครับ แล้วก็มันอาจจะยังไม่สามารถแทนนะครับ เครื่องมือในการทำ vulnerability assessment ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ ก็วันนี้ก็สรุปให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับ คงจะเห็นภาพนะครับว่าผลในการสแกนของ สอง ตัวเนี่ยนะครับที่ต่างกันเป็นยังไง แน่นอน Wazuh มันง่ายกว่าเยอะเลย ไม่ต้องทำ credential scan นะครับ ก็คือใช้ agent ของมันนี่แหละในการดึงค่าออกมา แต่ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าสิ่งที่มันเห็นเนี่ยคืออะไรนะขอบเขตที่มันเห็นคืออะไรนะครับ แล้วถ้าเกิดมันเกิด false positive ขึ้นมาเราก็ต้องดูว่า flow ของมันเราควรจะเข้าไปแก้ยังไงได้บ้างนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็คงประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดใครสนใจมีใช้งานหรือว่าเจออะไรเงี้ยนะครับ ก็ก็ลองมาโพสต์คุยกันในวิดีโอได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ